สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวม็อบมาเห็นงัวนะครับ พี่น้อง อยู่ฝูงของลุงพรนะครับ ลุงพรนะครับ คนสุพรรณนะครับ พี่น้องก็เป็นเทื่อแรกนะครับ ที่ได้มาเห็นนะครับบ่าวม็อบขี่รถผ่านมาพอดีนะครับ มีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ
ประมาณสี่ร้อยสี่ร้อยกว่าๆหน่อย
อ๋อสี่ร้อยกว่าๆนะครับ ลุงเลี้ยงนานยังครับ มา
อืม
มาเลี้ยงให้เขานานนะครับ
เพิ่งมาเลี้ยงได้สองเดือนเอง
อ๋อ ฝูงนี้เขาเลี้ยงมานานยังครับ
นานเลยครับ ทางรุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นใหญ่
ครับ ก็อยู่เขตน่าจะเขตอำเภอเมืองไหมพี่แถวนี้ หรือโคกสำโรงครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะเขตติดต่อกันนะครับพี่น้อง แต่ว่าน่าจะค่อนมาทาง
ต้องดูป้ายต้องดูป้ายมีป้าย
อยู่แถวเส้นโคกสำโรงม่วงค่อมนะครับ พี่น้องเส้นนี้นะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ พี่น้องน่าจะเป็นเขตติดต่อกันนะครับ เลี้ยงกันกี่คนครับ
สาม
สามคนอู้อู้เก่งนะครับเนี่ยวัววัวสี่ร้อยกว่าตัวนะครับ เลี้ยงสามคนนะครับ จะย้ายลงเขื่อนไหมครับช่วง
ไป
อ๋อย้ายนะครับ
เดี๋ยวจะย้ายวันสองวันนี้แหละ
อ๋อไล่ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ยิงไปเรื่อยๆต้องยืนถ่ายต้องถ่ายตรงนู้นนะเด่นๆนะเด่นเยอะ
ครับ อ๋อ ครับพี่น้องกะ <laughs> บ่บ่เห็นเจ้าของนะครับบ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวบ่าวม็อบสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวม็อบสิมาติดตามให้เบิ่งอีกนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็เบิ่งบรรยากาศไปก่อนนะครับ นี่ย้ายขึ้นมาจากตรงไหนครับ
อาจะนู่นไอเขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้
แถวบ้านหมี่แถวนู่นนะครับ
อ่า
อ๋อ ใช้พ่อกี่ตัวครับเนี่ย พ่อวัว
ก็หลายตัวครับ
อ๋อ
เจ็ดแปดตัวแล้ว
เจ็ดแปดตัวนะครับพี่น้อง
กลับบ้านมั่ง
อ๋อ เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกนะครับ
เปลี่ยน สลับกัน
ตัวไหนพร้อมก็เอากลับบ้านนะพี่น้อง
ครับ
เอาตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับไปนะครับ เดี๋ยวผมพายางเบิงเดี๋ยวขออนุญาตเดินดูนะครับผม
ครับผม
ครับ
ระวังแม่ลูกอ่อนอย่างเดียว
<laughs> เดี๋ยวหาไม้ไปด้วยนะครับ นี่นะครับพี่น้อง โอ้สะออนนะครับ หนาปึกนะครับพี่น้องเนี่ย หนาล่ำดีนะครับ งัวก็เป็นงัว ลูกผสมนะครับพี่น้อง ไทยใหญ่นะครับพี่น้อง ไทยกลางไทยใหญ่นะครับแล้วก็มีเลือด เลือดดีนะครับพี่น้องเลือดดีเลือดสูงนะครับ หลายตัวนะครับเป็นหัวโล้นนะครับเนื้อหนังดีๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผม พายางรัดเบื้องเรื่อยนะครับโอ้นี่นะครับพี่น้อง จะค่อยไล่นะพี่น้องไม่ให้ออกข้างนอกนะครับ ถือว่า งามเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง นี่นะครับเดี๋ยวผมให้เบิ้งนะครับ โอ้หนาดีนะครับพี่น้อง หนาสวยเลยนะครับ งัวเลือดดีนะครับพี่น้องนี่ โอ้ตัวนี้งามเลยนะครับ แข้งขาหน้าตานะพี่น้อง เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนนะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวม็อบสิมา มาจนเห็นเจ้าของนะครับพี่น้อง นี่นะครับโอ้บ่าวม็อบมักตัวนี้นะครับพี่น้องนี่ เนื้อหนังดีนะครับพี่น้องเลี่ยมตัวดีนะครับ มีหนาๆย่นๆหลายตัวนะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวม็อบพายาง นี่นะครับพี่น้องบ่น้อยนะครับพี่น้องสี่ร้อยกว่าตัวนะครับ ใส่พอพันธุ์ดีนะพี่น้องก็ ถือว่า ตอบโจทย์นะครับเรื่องเนื้อแล้วก็เรื่องราคานะครับพี่น้อง งามผู้ใดมาเห็นก็มักนะครับผู้ใดก็อยากได้นะครับ เดี๋ยวลัดให้เพื่อนก่อนครับพี่น้อง ถ่ายพร้อมลัดพร้อมนะครับ กับเพื่อนไถกันเบิดแล้วนะพี่น้อง นี่นะครับ ถือว่าบ่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมไปถามหาข้อมูลให้นะครับพี่น้อง นี่ก็เบิ่งบรรยากาศไปก่อนนะครับ โอ้หลายคักนะครับพี่น้อง ของลุงพรนะครับ นี่นะพี่น้อง ไต่ห่มแน่ เพิ่นว่า ระวังแม่ลูกอ่อนนะครับ นี่นะพี่น้องเกรดงัวนะครับ ไทยใหญ่นะครับพี่น้อง ถือว่าดีนะครับ ว่าก็ถือว่าบ่จ่อยนะพี่น้อง บ่จ่อยบ่อ้วนคักนะครับ กำลังพอดีนะครับเนี่ย ให้เบิ่งนะครับ โอ้กินหญ้าดีนะพี่น้อง สะออนนะพี่น้อง โอ้ รถไถมาแล้วนะครับ ครับ โอ้แม่งัวก็ถือว่า มีแต่คุณภาพนะครับพี่น้องแล้วก็ ต้องมาดุๆนะครับพี่น้องมาจนลึงจนเกลียนเพิ่นนะครับเพิ่นก็สิให้ เบอร์โทรให้ข้อมูลนะครับเพราะว่าก็ บางคนเขาก็ บ่สะดวกนะครับยังบ่เข้าใจยังบ่ อยากเปิดเผยนะครับ เราก็ต้องอาศัยว่ามาดุๆมาจนลึงจนเกลียนนะพี่น้อง เดี๋ยวบ่มาพายางมือฝั่งนี้นะครับ <laughs> นี่นะพี่น้อง สุกอยู่ใต้ห่มนะครับ โอ้เต็มธงเลยนะพี่น้อง นี่นะครับ สุกอยู่ใต้ห่มหลายตัวนะครับ ระวังนะครับพี่น้อง โอ้มีแต่หนาๆนะครับพี่น้อง นี่นะครับเต็มธงเลยนะครับ แดดก็ร้อนนะครับพี่น้องร้อนคักร้อนแน่นะครับ พาย่างเลาะวงอีกนะครับ โอ้รุ่นนี้มีแต่เขายาวๆนะครับพี่น้องน่าจะเป็นแม่ กกแม่เข้าแม่เก่านะครับนี่ ก็หนาดีนะพี่น้อง หนาดีใหญ่ดีนะครับ หลายคักนะครับพี่น้อง โอ้สะอ่อนเขานะพี่น้อง เขางามดีนะครับ โอ้ตัวนี้ลายงามนะครับพี่น้อง ลายสวยลายงามนะครับ ปั่นงัวนมนะพี่น้อง ตัวนี้นะครับ งามปั่นงัวนมนะครับ โอ้งัวสี่ร้อยกว่าตัวนะครับพี่น้องเลี้ยงสามคนนะครับ เก่งๆนะครับพี่น้อง ข้างเทิงนี่เป็นหนองน้ำนะครับนี่ นี่นะพี่น้องเป็นหนองน้ำนะครับ โอ้ เต็มโทงเลยนะครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้ไหมครับ หางบักใหญ่นะครับพี่น้อง งามคักงามแน่นะครับเนี่ย หนาๆย่นๆนะครับ สไตล์บราห์มันนะครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ เดี๋ยวบ่าวม็อบสิตัดให้อีกเป็นคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องจริง โอ้น้ำเต็มสระเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวนี้ผ้า ย่างไปเบิ้งนะครับพี่น้องกำลังลงกินน้ำเลยนะครับ น้ำนมดีนะครับพี่น้อง โอ้น้ำนมดีนะครับ เนื้อหนังดีนะครับ นี่นะพี่น้องลงกิน ลมดีแต่มีลมนะครับพี่น้องแต่โอ้ฮ้อนหลายนะครับ นี่นะครับตัวนี้โอ้ที่เด็ดเลยนะครับนี่ ที่เด็ดเลยนะครับ งามคักนะครับตัวนี้ หนานะครับ ย่นนะครับ สไตล์บราห์มันเลยนะครับ อืม ไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมตัดไปอีกคลิปนึงนะครับภาพเบื้องบรรยากาศงัวลงกินน้ำนะครับผม สวัสดีครับ